วันนี้เราจะมาพูดถึงแนวคิด Entertainment Complex ในประเทศไทย ซึ่งเป็นข้อเสนอของอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร Entertainment Complex คือสถานบันเทิงครบวงจรที่รวมกิจกรรมหลากหลาย เช่น สวนสนุก คอนเสิร์ตฮอลล์ สนามกีฬา และคาสิโน โดยพื้นที่ของคาสิโนจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ของพื้นที่ทั้งหมด ข้อดีของ Entertainment Complex หนึ่ง การลงทุนในโครงการนี้อาจดึงดูดการลงทุนจากต่างชาติ และสร้างรายได้ให้กับประเทศ เช่น ในสิงคโปร์ที่มีรายได้จากธุรกิจนี้คิดเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี สอง โครงการนี้สามารถสร้างงานทั้งทางตรงและทางอ้อม เพิ่มโอกาสการจ้างงานและลดอัตราการว่างงาน สาม สถานที่บันเทิงครบวงจรจะดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยว ข้อเสียของ Entertainment Complex หนึ่ง อาจเกิดปัญหาการติดการพนัน ซึ่งส่งผลกระทบต่อครอบครัวและสังคม สอง การเปิดคาสิโนอาจเป็นช่องทางในการฟอกเงินและเพิ่มกิจกรรมอาชญากรรม สาม รายได้อาจกระจุกตัวอยู่ในกลุ่มนายทุน เพิ่มความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ ประชาชนได้ประโยชน์หรือไม่ แม้โครงการนี้จะมีศักยภาพในการสร้างรายได้และงาน แต่ก็มีความเสี่ยงต่อปัญหาสังคมและความเหลื่อมล้ำ ดังนั้น การตัดสินใจควรพิจารณาทั้งข้อดีและข้อเสียอย่างรอบคอบ เพื่อให้ประชาชนได้รับประโยชน์สูงสุด